สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณครับ กับมิติใหม่ channel ไฟว์ Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบห้า การติดตามรายงานจากผมในวันนี้จะตอกย้ำให้คุณผู้ชมรู้เลยว่าโลกกำลังมีความผิดปกติอย่างมาก เราอาจไม่รอดจากสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ หากยังคงไม่รู้และปรับตัวรับมือไม่ทันนะครับดังในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกประจำวันจันทร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานออกมาจากเว็บไซต์ขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ แล้วว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่งผ่านมานั้นโลกยังคงมีความร้อนที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงผิดปกติอีกเดือนนะครับบทสรุปนี้ยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแต่เป็นการรวบรวมข้อมูลความเปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้วจากหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาทั่วโลกที่ส่งมายัง ดับเบิลยู เอ็ม โอ ครับโดยภาพที่เกิดขึ้นก็คือโลกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นสุดลงด้วยความร้อนที่รุนแรงในประเทศทางซีกโลกใต้ซึ่งอากาศในเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงของฤดูร้อนนะครับขณะที่ซีกโลกเหนือยังคงเป็นเรื่องของฤดูหนาวแต่ก็จบลงด้วยอุณหภูมิที่สูงผิดปกติเช่นกันซึ่งนั่นหมายความว่าบางส่วนของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ครับทางตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกาและว่าตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกาครับรวมถึงทวีปยุโรปทั้งทวีปทางตะวันตกของทวีปออสเตรเลียนะครับและเอเชียตะวันออกไกลและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีประเทศไทยของเราอยู่ด้วยนั้นล้วนมีรายงานอุณหภูมิที่ทำลายสถิติรายวันหรือตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์เกิดขึ้นครับไปดูรายละเอียดในส่วนต่างๆของโลกกันนะครับไปที่ทวีปอเมริกาเหนือก่อนครับปัญหาหลักๆอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกาครับเนื่องจากว่าเกิดสภาวะอากาศที่อบอุ่นผิดปกติในตอนกลางของประเทศจากความกดอากาศสูงที่ทำให้เกิดมวลอากาศเย็นที่แห้งและอบอุ่นทำให้หลายเมืองเจอกับอุณหภูมิที่สูงเป็นประวัติการณ์ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หรือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับก่อนที่จะกลับมาเจอกับสภาวะอากาศที่เป็นอากาศที่หนาวเย็นตามฤดูกาลและก็มีหนาวเย็นมากขึ้นด้วยนะครับอย่างในรัฐเท็กซัสนั้นเจอกับอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติที่ หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์หรือ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสทำให้ไฟป่าโหมกระหน่ำจนสถานการณ์เข้าขั้นรุนแรงเป็นอันดับสองของประวัติศาสตร์ไฟป่าในเท็กซัสครับและก็กลายเป็นข่าวไปทั่วโลกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยต่อมานะครับไปดูที่ทวีปอเมริกาใต้ครับอุณหภูมิที่สูงและภัยแล้งที่ยืดเยื้อได้ทำให้ไฟป่าลุกโชนเพิ่มมากขึ้นในอเมริกาใต้ในเดือนกุมภาพันธ์ครับข้อมูลจากการสังเกตการณ์นั้นพบความรุนแรงผ่านการวัดการปลดปล่อยมลพิษจากไฟป่าที่พบสูงเหนือพื้นป่าอเมซอนตอนเหนือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐโรไลมาของบราซิลครับรวมถึงที่เวเนซุเอลาและโบลิเวียด้วยนะครับซึ่งเป็นการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูงสุดใหม่นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เลยครับและหากคุณผู้ชมจำได้ตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็เกิดไฟป่ารุนแรงครั้งประวัติศาสตร์กับชิลีมาแล้วเช่นกันมีผู้เสียชีวิตมากถึง ห หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน และมีผู้ประสบภัยอีกกว่า สองหมื่น คน พื้นป่าและที่ดินของประชาชนกว่า สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ก็ถูกเผาวอดโดยไฟป่าในครั้งนั้นครับ ต่อมาครับไปดูที่ทวีปแอฟริกานะครับหลายประเทศเจอกับเรื่องของความร้อนที่รุนแรงด้วยสถิติอุณหภูมิสูงสุดใหม่ครับในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนที่มากกว่าค่าปกติถึง สี่ถึงห้า องศาเซลเซียสครับในประเทศแถบแอฟริกาตอนใต้อย่างบอตสวานา นามิเบีย โมซัมบิก และแอฟริกาใต้รวมถึงแซมเบียและซิมบับเวด้วยนะครับรวมถึงเขตซาเฮลซึ่งเป็นเขตรอยต่อในทะเลทรายซาฮาราถือว่าเป็นความร้อนแรงที่ผิดปกติอย่างมากเลยนะครับถัดขึ้นไปก็คือทางยุโรปครับเกิดขึ้นทั้งทวีปเลยประมาณการเบื้องต้นพบว่ายุโรปส่วนใหญ่นั้นซึ่งยกเว้นทางตอนเหนือนะครับมีอุณหภูมิเฉลี่ยเดือนกุมภาพันธ์ที่สูงกว่าปกติอย่างน้อยสององศาเซลเซียสครับและถ้าเจาะลงไปที่ยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกเฉียงใต้พบความร้อนโดดเลยครับทำสถิติอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าปกติถึง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสขณะที่หากเจาะลึกลงไปในบางประเทศอีกนะครับก็พบอย่างทางตะวันออกเฉียงใต้ของโปแลนด์และคาบสมุทรบอลข่านทางตอนเหนือนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีอุณหภูมิสูงสุดที่มากกว่าปกติถึง สิบสอง องศาเซลเซียสส่วนที่โรมาเนียตอนใต้และบัลแกเรียตอนเหนือมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติถึง สิบสี่ องศาเลยครับที่ยุโรปยังมีเรื่องของอุณหภูมิต่ำสุดของช่วงปลายฤดูหนาวในเดือนกุมภาพันธ์ที่สูงกว่าผิดปกติด้วยนะครับทำให้สภาพอากาศแบบเยือกแข็งที่ควรจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติในหลายๆพื้นที่ได้หายไปจากยุโรปในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เลยครับอุตุนิยมวิทยาหลายสำนักในยุโรปจึงแทบฟันธงเลยนะครับว่ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะเป็นเดือนที่อบอุ่นที่สุดหรืออาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศในแถบยุโรปก็ได้ครับ ต่อมาครับที่ประเทศทางทวีปออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียนั้นอยู่ทางซีกโลกใต้เดือนกุมภาพันธ์จึงเป็นฤดูร้อนนะครับอุณหภูมิที่สูงเป็นพิเศษได้ส่งผลกระทบต่อออสเตรเลียตะวันตกครับถึงขนาดทำให้เมืองเพิร์ธเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกเจออุณหภูมิสูงสุดระดับ สี่สิบ องศาเซลเซียสซึ่งเป็นเกณฑ์อากาศร้อนจัดมากถึง เจ็ด ครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ทำสถิติร้อนจัดมากที่สุดแค่เดือนเดียวเลยนะครับหนักไปกว่านั้นก็คือเมืองคานาวอนเจออุณหภูมิที่ สี่สิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียสครับใช่แล้วครับฟังไม่ผิดครับเกือบ ห้าสิบ องศาเซลเซียสในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ซึ่งก็เป็นสถิติใหม่แม้จะเป็นอุณหภูมิที่สูงสุดเป็นอันดับสองของออสเตรเลียก็ตามใครไปออสเตรเลียในช่วงเวลานี้จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ท่านจะได้เจอกับคำเตือนเช่นเดียวกับประชาชนชาวออสซี่ให้ระวังอันตรายจากคลื่นความร้อนในบางส่วนของออสเตรเลียตะวันตกตอนกลางครับ สุดท้ายมาดูเอเชียของเรานะครับเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงของฤดูหนาวของคนเอเชียส่วนใหญ่นะครับไล่มาจากตอนบนครับที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกไกลเจอกับอากาศที่วิปริตผิดฤดูกาลเมื่ออุณหภูมิความร้อนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นั้นได้ทำลายสถิติอุณหภูมิในช่วงเวลาของเดือนเดียวกันเลยครับในหลายพื้นที่ทางตอนใต้และทางตะวันออกของจีนรวมถึงประเทศในญี่ปุ่นนะครับและเมื่อต้นสัปดาห์ก่อนนะครับผมก็ไปประเทศเกาหลีใต้มาก็ได้รับการบอกเล่าจากไกด์ชาวเกาหลีว่าเกาหลีใต้ก็เจอกับสถานการณ์ที่ไม่ควรมีหิมะตกหนักในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันครับ และลงมาข้างล่างครับมาดูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีประเทศไทยของเราอยู่ด้วยนะครับแน่นอนครับมีรายงานว่าสภาพอากาศที่ร้อนระอุในเดือนกุมภาพันธ์ได้เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์เวียดนามและไทยด้วยด้วยอุณหภูมิที่ทะยานทุบสถิติสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีกันเกือบทั่วหน้าเลยครับในรายงานของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ยกตัวอย่างที่แขวงสาละวันครับของสปป.ลาวใต้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดอำนาจเจริญของไทยครับมีรายงานอุณหภูมิที่สูงถึง สามสิบแปดจุดสอง องศาเซลเซียสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ทั้งที่อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยในบริเวณนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ควรจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามในรายงานของเว็บไซต์ขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ไม่ได้ระบุข้อมูลที่ชัดเจนกับประเทศไทยนะครับผมเลยทำหน้าที่เจาะข้อมูลเองครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยนั้นก็พบตัวเลขอุณหภูมิที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ครับ คือทันทีที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการในประเทศไทยในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ให้หลังเพียง สอง วัน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับอำเภอเมืองเลยก็ซัดอุณหภูมิสูงสุดแตะ สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียสซึ่งเป็นเกณฑ์อากาศที่ร้อนจัดทันทีโดยมีที่ชัยบาดาลของลพบุรีที่ร้อนรองลงมาที่ สามสิบเก้าจุดเก้า องศาหรือเรียกง่ายๆก็คือเกือบ สี่สิบ องศาเหมือนกันนั่นแหละครับและในวันต่อมาครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็เกิด สามสิบเก้าจุดสี่ องศาที่เถินจังหวัดลำปางโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองตากนะครับเจอถึง double สองวันครับคือในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสเหมือนกันครับของไทยเรายังไม่ได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการเช่นกันนะครับว่าอุณหภูมิในเดือนกุมภาพันธ์จะร้อนทุบสถิติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบทสรุปของความร้อนที่ผิดปกติในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผมมานำเสนอนี้จึงส่งสัญญาณเตือนให้คุณผู้ชมทราบว่าโลกยังคงร้อนต่อเนื่องซึ่งเป็นการร้อนที่จับความผิดปกติได้มาตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วแล้วนะครับจนถึงเดือนมกราคมปีนี้ที่ทำสถิติร้อนผิดปกติต่อเนื่องถึงแปดเดือนเลยครับ และนี่คือการชี้ให้เห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของโลกและชีวิตของเราในทุกๆด้านจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นของมนุษย์นะครับเราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่เพื่อรับมือและผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันทุกคนครับ และสำหรับช่วงต่อไปครับเป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ประจำวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการพยากรณ์อนาคตของเราล้วนๆนะครับซึ่งเป็นอนาคตที่ผมคิดว่าคุณผู้ชมเราไม่อยากจะเจอกันแน่ครับจากสถานการณ์ของความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกับรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตผู้เชี่ยวชาญด้านความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแซคครับ
ขอบคุณมาร่วมรายการอีกครั้งครับ
ยินดีครับ
วันนี้อาจารย์ผมมาฉายภาพที่คนตุ้มๆต่อมๆแน่เลยถ้าจะฟังข้อมูลจากอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ก็ต้องตั้งคำถามว่าจะร้อนไปถึงไหน
อ่า
นะครับ ร้อนมากนะฮะ
ครับ
ทีนี้แน่นอนเราคงหลีกเลี่ยงอนาคตไปไม่ได้อย่างที่คุณแซคบอกแต่เราจะอยู่กับเขาได้ยังไงนั่นเองในสำคัญ
ครับ เราต้องยอมรับความจริงใช่ไหมที่อาจารย์กำลังจะบอก
ถูกต้องใช่ ใช่เคยครับผม
อ่างั้นน่าสนใจมากครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปครับเราจะมารู้อนาคตนี้ร่วมกันกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ